Cool.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับปู่ กับย่าอีกแล้วนะครับ ในช่อง Moldykitchen ครัวขึ้นรานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับปู่ก็จะมา บิดลูกบิดนะครับ สำหรับมือใหม่ นะครับ สำหรับลูกบิดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับดูคลิปนี้จบนะครับทำเป็นได้เลยนะครับวันนี้ปู่ก็จะมาทำ สีเดียวก่อนนะครับ เทคนิคการทำสีเดียวนั้นก็ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้ปู่ก็จะ อันนี้ปู่จะทำสีขาววันนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ดูว่าสีขาวและตรงกลางมันมีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับนี่ครับ เราก็หมุนขึ้นไปเลยนะครับสีขาวปึ๊บขึ้นไปนะครับนี่สีแดงนะครับแล้วก็เอาสีแดงหมุนให้มาตรงกับสีแดงปั๊บ ได้แล้วนะครับหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ดูสีขาวนะครับอีกอันหนึ่งอันนี้สี สีส้มนะครับสีส้มอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นสีขาวตรงเนี้ย ก็จะต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนตรงนี้ไปปึ๊บปึ๊บ นะครับอันนี้มานี่ครับปึ๊บ แล้วก็ขึ้นมาปั๊บ เราก็จะได้สองสีแล้วนะครับ สีส้มกับสี สีแดงนะครับ สีแดงได้ตรงแล้วนะครับนี่ก็เป็นสีส้มนะครับต่อไปแล้วก็ด้านนี้นะครับด้านนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินได้อยู่ตรงไหนแล้วก็หานะครับสีขาวสีน้ำเงินนะครับ อยู่นี่นะครับแล้วก็เอา อันนี้ลงมาก่อน นะครับออกลงมาก่อนบิดอย่างนี้นะครับปึ๊บ นะครับแล้วก็ชวบ แล้วก็นี้ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ จำตำแหน่งให้ดีนะครับปั๊บ ก็จะได้สามสีนะครับอ่าแดงน้ำเงิน ส้มนะครับแต่นี้เหลืออีกสีเดียวนะครับสีเขียว สีเขียวอยู่ตรงไหนครับขาวเขียวครับแล้วก็หาดูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ หมุนอันนี้มาให้มันตรงตำแหน่ง อย่างนี้นะครับปั๊บ แล้วก็บิดอันนี้มาชิวแวบ นี่ครับ เราก็ได้กากบาทแล้ว เห็นไหมครับกากบาทนะครับที่ตรงตรงสีนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ จากนั้นแล้วนะครับเราก็จะดูว่า ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย สีขาวด้านนี้นะครับอันนี้มันเป็นแดงกับน้ำเงิน แดงกับน้ำเงินก็ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับอันเนี้ยอันนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็บิดตรงนี้มาให้มันตรงตำแหน่งก่อนนะครับ นะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย นะครับตอนการบิดตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ก็คือ แล้วก็บิดตรงนี้ลงมา ชูแวบ แล้วก็บิดนี้มาครับปึ๊บ แล้วก็บิดนี้ขึ้นไป ปึ๊บนะครับเราก็จะได้ น้ำเงินแดงอยู่ตรงนี้แหละ นะครับต่อไป อันนี้คือสีอะไรครับสีขาวแล้วก็มีสีน้ำเงินกับสีส้ม นะครับน้ำเงินกับส้มก็อยู่ตรงนี้นะครับด้านนี้เลยนะครับแล้วก็บิดอันนี้มานะครับปึ๊บให้มาอยู่ตำแหน่งนี้ก่อน เห็นไหมครับ พออยู่ตำแหน่งนี้ได้มาปุ๊บถ้าเราบิดอย่างนี้มาเนี่ยไม่ได้อันนี้จะลงมาอยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบิดอันนี้หลบมาก่อนนะครับ เนี่ยครับบิดหลบมาก่อนครับปึ๊บ นะครับแล้วก็บิดอันนี้ลงมา ชับแล้วก็บิดนี้ก็มากลับมาครับ ปึ๊บแล้วก็ขึ้นไป ชึบนี่ครับได้แล้วครับหนึ่งด้าน <coughs> ครับหลังจากนั้นนะครับด้านนี้คือสีขาว เขียวกับส้มนะครับเขียวส้มขาวเขียวส้มอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนอันนี้มาครับให้มันตรงอยู่กับตำแหน่ง ตำแหน่งอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ใช่ครับแล้วก็บิดตรงนี้ลงมานะครับ ชูเวบ แล้วก็บิดนี้มา ปึ๊บ ขึ้นไปครับ นี่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวลูกสุดท้ายนะครับลูกสุดท้ายอยู่ตรงนี้อยู่ด้านล่างเลยแล้วก็มันเมื่ออยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับเราเอาตรงนี้ขึ้นมาไว้อยู่ด้านข้างก่อนนะครับ โดยการนะครับบิดอันนี้ลงมานะครับ บิดนี้ลงมานะครับแล้วก็อันนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็บิดนี้หลบมาก่อนนะครับหลบมาก่อน หลบมาก่อนแล้วก็บิดอันนี้ขึ้นไปนะครับ ลูกบิดยี่สิบบาทก็อย่างนี้แหละครับจะติดติดขัดขัดนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมอาจจะทำได้แล้วนะครับ ไปแบบช้าๆเลยนะครับนี่ปึ๊บขึ้นมานะครับแล้วก็ หมุนขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ติดครับติด เนี่ยครับยี่สิบบาทก็เดี๋ยวปู่ว่าจะมีตังค์ปู่ว่าจะไป ซื้ออย่างดีๆมาใช้สักหน่อยครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็หมุนนี้มาครับ ปั๊บ แล้วก็หมุนขึ้นไป เอาก็จะได้นะครับสีขาวที่เต็มหน้านะครับแล้วก็ สีแดงตรงนี้นะครับน้ำเงิน ส้ม นะครับแล้วก็เขียวโดยที่ตรงตรงกับสีที่อยู่ตรงกลางนี้ด้วยนะครับนี่ อ่านี่เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับสำหรับการบิดลูกบิดแบบ สีเดียวนะครับท่านผู้ชมดูแล้วก็ สามารถทำตามปู่ได้เลยนะครับรับรองว่ามือใหม่ทำได้แน่นอนครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับไว้ต่อตอนสองคลิปหน้านะครับเราจะมาทำแถวที่สองอันนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วจะเก็บจะกินไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครบ์กันด้วยนะ
อ่า
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
ค่ะ